สิไปเอาเสื้อแขนยาว
เจ็บหลายบ่ล่ะ ได้สติอยู่บ่ฮะ
เจ็บหลายอยู่
เอาอยู่ไสล่ะลมอยู่ไส
อัน
ไปพาไปหมดเนี่ย
หน้าบ้านพี่เพื่อนค่ะ
ไป ขี่มอไซค์ ได้สติอยู่บ่ล่ะ
ได้สติอยู่ค่ะแต่ว่าเพิ่นแน่นหน้าอก
นั่นน่ะเอิก
แม่น
โอ้ยเนาะไปเบิ่งแย่งกัน ไป ครับ อัปเดตโต้งขาล็อคครับ เวลางานคือได้ขี่มอไซค์เลาะบุ เอาเบิ่งแย่งกันตัวเป็นจังไดเด้อ ไปเบิ่งเลี้ยงมันแล้ว นั่งได้อยู่บ่มันนั่งได้อยู่บ่
ขึ้นรถไปล่ะค่ะ
ฮะ ลงข้างทางเลยบ่
แม่นค่ะ เดินลงไปเลย
เจอลงเลย
แม่นค่ะ
เป็นยังไงคือได้มาขี่รถเลาะ เจ็บยังไรอยู่บ่
ผมสิไปเอาเสื้อแขนยาว
ฮะ
สิไปเอาเสื้อแขนยาว
เจ็บหลายบ่ล่ะ ได้สติอยู่บ่ฮะ
เจ็บหลายอยู่
เจ็บเลยเว้ยไปพาไปโรงพยาบาลไปบ่ต้องไปห่วงรถห่วงคนพี่ โอ้เป็นยังไงคือได้ขี่มา
สิไปเอาเสื้อ
เลยเป็นยังไงคือได้ลงข้างทางขนาดนี้
มันเสียหลัก มันตกหลุม
ฮะ
ที่เขาเรียก
เอารถขึ้นมาเลยครับ สร้าง ไปมีหยังโทรหาอ้ายเอามือถือไปบ่ ไปส่งโรงพยาบาลนั่งไปดีๆมียาดมที่ให้ไปอยู่ไส
อยู่ในเป๋า
เอาไป หาหมอเจ็บแขนลองเหยียดแขนมึงเหยียดแขนได้บ่
ได้
ได้บ่ ระบบสมองดีบ่ได้หัวนอกพื้นอยู่บ่เอาอ้ายซื้อหยังอ้ายซื้อหยัง
จอนนี่
เออโอเคบ่เป็นหยังไรไป จำกูได้อยู่ เอาบ่ขึ้น หรือต้องไปบ่โรงพยาบาล เอาไปโรงพยาบาลดีกว่าไป
บ่ต้องไปแล้วมั้ง
ฮะไปอยู่บ่ ฮะ
บ่
ไปโรงพยาบาลก่อนดีกว่าไป เขาเช็คมึงก่อนเนาะ
แล้วมึงก้อนนี่หมอนัดเลยไป
ไป เอาไป โอ้เนาะ แนวใดเราไปที่นี่ ขอบคุณหลายนะครับขอบคุณหลาย ไอ้จิเอารถเฮารถไป รถคันแดงส่งผ่านอาจจะอยู่ในโฮมแล้วไปจอดโฮม โอ้เนาะ คือในมุนครับแถวนอรถได้
บ่ได้อ้ายโตเบิด
เอา เดี๋ยวเอาจอดโฮมฝากไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะเอารถกระบะมาใส่เอา มันคือได้ขี่รถหล่มน้อยเนาะเอาเบิ่งแย่งกันครับ
โอ้ต่อใหม่
อ่ะไปเข้า เดี๋ยวให้ลูกน้องไปส่งโรงพยาบาลครับกะตอนเบื้องต้นก็ได้สตินะครับเนาะ กะคงจะบ่ได้นั้นหลายคงจะเห็นว่าแน่นหน้าเอิกกะเดี๋ยวเอาไปตรวจร่างกาย ก็คงเป็นห่วงเป็นใยกันคือเก่าครับก็เรียกว่าล่ะครับ อยู่น้ำผมกับหลายชีวิตกับเบิ่งแย่งหลายชีวิตครับไป บรรยากาศนะครับนี่คือ นี่แหละครับชีวิตผมมีหลายรูปแบบ ไอ้จี๊ดฝากไปเบิ่งอันนั้นเนี่ยที่ว่านะ มีหลายอย่าง ให้เจอปัญหาให้แก้ สำคัญกับบ่ถิ่มกันบ่ เบิ่งแย่งกันครับน้องนงอยู่นำกับเบิ่งแย่งน้องนงไป นะครับ ซ้ำ ตายจากกันตัวเฮ็ดจังไดได้เขามาอยู่นำ ผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทั่วประเทศที่เข้ามาชมคลิปครับขอเป็นฝากติดตามทีมงานผมน้องๆผมทุกคนด้วยครับสวัสดีครับ